อุ้ย Mark 3ด้วย เฮ้ยเข้าห้อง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  อ้าวห้องนี้อ่ะอ้าว ยุ้ยอย่าเพิ่งเห็นแวบๆอย่าอย่าอย่า โอ้ยมันเห็นมันเริ่มรู้ตัวแล้วมันเริ่มสงสัยเราแล้ว นั่นไงนั่นไงลั่น ช็อตนอนเลย เรียบร้อยเคลียร์เคลียร์เคลียร์เก็บกระสุนเก็บการ์ด Mark 3 Mark 3ก็ตายอยากหาที่นอนมากเว้ย ใครมีที่นอนแถวนี้มั้งเนี่ยที่นอนจะมีถึงได้ไงวะ กองเก็บกระสุน 0.45 เห็นไหมเจออีกแล้ว 0.45 กองอุ้ยเดินไม่ได้เลยน้ำหนักเยอะเกิน
Got it.
เย้นี่แหละจำเป็นยาอึด ยากล่อมประสาท ยิงแรงขึ้น แล้วก็ยิงเลือดไม่ลด <laughs> เอาไปชุดก่อนที่เราไม่ได้ใช้ เก็บไปขายก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าน้ำหนักมันเต็ม Armor Craft ก็ยัง craft ไม่ได้เพราะว่าของมัน ไม่มี ไม่มีของให้ใช้นี่ไง <laughs> ผมจะเก็บพวก ขยะ ไปก่อนโดยกดตัวเนี้ย เก็บพวกขยะทั้งหมด โอเคพอได้ชุดกงชุดเกราะอะไรก็เอามาดีกว่า เราจะได้ไปขายเพื่อจะหาตังค์ ขอ auto save quick save ไปก่อน เราจะไปฆ่าแคลล็อกไปหาว่า ยังไงแคลล็อกมันพูด โอเคเพื่อนยากที่มันแช่แข็งมาตั้งนาน โอเคเนี่ยแหละไม่เจอกันนานเลยนะมึงเป็นบ้ามากที่เราจะเจอกันในวันนี้ Security Gate ประตูป้องกันความปลอดภัยโอ้เยสหลบก่อน ต้องการเตียงนอนมากเลยไม่มีใครนอนแถวนี้เลยหรอ กล่องกระสุน โอ้ย อันล็อกมันเสีย
That's it.
สาม <laughs> กระสุนในนี้แหละ ซิมแพคเรดเวย์เก็บมา เมลอนเก็บมาปลูกก็ไม่เอา ระเบิดระเบิด แย่เราจะค่อยๆเดิน อ้าวหวัดดี โอ้ผมอยาก Stimpak ก่อนเลย มันไม่มีที่นอนอ่ะทำไมต้องใช้อ่ะ
Sorry your house has been a wreck for 200 years,
โทษทีนะบ้านของกูมันรกไป หน่อย
but I don't need a roommate.
โอ้เกือบ 200กว่าปีแล้วเนี่ย
Leave.
<laughs> โอ้เข้าในนี้เหรอ ศูนย์กลางของแฮเจน ศูนย์บัญชาการ โอเคเรากำลัง เจอกับไอ้โตที่มันขโมยลูกเราไปแล้ว เริ่มเข้มข้นกันแล้วครับท่านผู้ชม
Never expected you to come knocking on my door. Gave you 50-50 odds of making it to Diamond City.
โอเค ก็ 50-50ไม่คุยกันข้างล่าง
After that, figured the Commonwealth would chew you up like jerky.
ก็มา
Hostile sensor reading detected.
อะไรเนี่ย ยิงสิ
Contact detected.
อะไรเนี่ยยิงสิ ยิงสิซินไม่ใช้ปืน ซินใช้ไม้กระบอง ยิงอย่างเดียวครับหัวแตก จะเป็นใครไม่รู้เลยยิง
Engage.
ยิงก่อนช่องอะไรก็ยิงได้ ถมไปไอ้หมา เข้าได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โดนลั่นไกลไปเลยไอ้กระสมองกวงเอ้ย เก็บ fuel cell ไปก่อน นี่คือทางออกของเรา จำไว้จำไว้จำไว้นี่คือทางออกเผื่อไว้หนี อ๋อเปิดไม่ได้ เซฟก่อน
Look, you're pissed off, I get it, I do.
ผมไม่อยากตาย
But whatever you hope to accomplish in here,
เชดนี่แหละที่ต้องการ ที่นอน มึง
it's not gonna go your way.
You cannot sleep เพราะว่าสโตนมีอยู่ อะไรของมึงเนี่ยให้กูนอนบ้างเถอะ โอ้มีกล่องพยาบาลต้องเข้าแล้วแหละ แจ้ มีขวดน้ำด้วยเก็บไว้มีตังค์ด้วยต่างหาก เจ๊งมีกล้องด้วย สมัยที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์แต่ดูกล้อง กล้องฟิล์มครับกล้องฟิล์มกล้องฟิล์ม ใช้พลังงานนิวเคลียร์อะไรเต็มไปหมดเลย แต่ยังใช้กล้องฟิล์ม โอ้ยอย่างงี้ต้องฝึกเฟรมเดียวแล้วแหละ มันนอนไม่ได้ ศัตรูอยู่ใส อุ้ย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 อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง อุ้ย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 ตกใจตกใจ อ๋อไม่มีในห้องนี้ หมากำลังโดนยิงอยู่ข้างนอก จ๊ะเอ๋
Engaging.
มาเรานอนไปแล้วมั้ง โอ้ย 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 อยู่ยิงสักทีนึงเซ่ ยิงมั่ว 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 ยิงมั่วไง นอนได้ยัง นอนได้ยัง นอนได้แล้ว ขอนอน4 ชั่วโมง นี่ เที่ยงนะเนี่ย โอ้โห ในเกมนี่กำลังเที่ยงนะเนี่ย โอ้ย ซิน ซินอีกแล้ว ซิน เย่ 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 ชุดเกราะอัพมาแรงแค่ไหนก็ โดนซินแม่งยิงไม่กี่นัดก็ตายหมดแล้ว พังหมดแหละ มีป้อมปืนอีกแล้ว เสียงแบบนี้ ฝั่งไหน นั่น นั่น ยิงรัวเลยอะเขาเนี่ย นัดเดียวจอด โอ้ fusion core เก็บมา โอ้ กองอีกแล้ว กองใหญ่ซะด้วย เย้
That's it.
นาฬิกาปลุก ไม่มีของมันจำเป็นเลย มีแต่พวก เศษเหล็ก พวกจังอ่ะ พวกขยะ เอามาคราฟอาวุธ แต่ผมไม่อยากเก็บ เก็บแล้วแม่งที่มันเต็ม ตอนนี้อาวุธมันเต็ม มันเยอะ เสียดาย เชด เชด มีแต่กระดูก ที่ไหนเนี่ย ที่นอนอีกแล้ว นี่มันโรงพยาบาลนี่หว่า มันห้องผ่าตัดนี่หว่าเนี่ย เราต้องสำรวจให้เรียบร้อย หาทางหนีทีไร่ให้เต็ม เราจะไม่พลาดแล้ว เราจะเล่นไม่ให้ตาย แต่ตายไม่ตายมันก็ไม่เกี่ยวกันหรอก มันก็ไม่ได้อะไรนั่นแหละ ผมจะพยายามเล่นไม่ให้ตาย อ๋อ ห้อง ชั้นเก็บอาหาร เย้ เจออีกแล้ว Energy Weapon เย้ เพิ่มอะไรเนี่ย เพิ่ม damage กด E เก็บ ต้องบอกแล้วต้องสำรวจ มันมีของซ่อนอยู่เยอะ
Movement detected. Is
อะไรเนี่ยไอ้ซิน ขึ้นมาทำไมออกไป ขึ้นมาทำไมเนี่ยออกไป กดปั๊มเข้าปั๊มเข้าให้ปั๊มเข้าให้
Heads up.
เฮ้ยกูไม่ได้คุยกับมึงกูจะเก็บกระสุน
You got guts and determination. It's admirable.
โอเคมึง ทำได้นี่หว่า
You are in over your head in ways you can't possibly comprehend.
ก็ เจ๋ง ไกลแค่นี้ อย่าคิดจะสู้กับช็อกกัน ชุดเกราะซิน ผมมีปืนกลอยู่หนึ่ง กระบอก
It's not too late. Stop. Turn around and leave.
มึงช้าไปแล้ว มึงไม่ช้า เลยนี่หว่าโอ้ยิงยิง
You have that option. Not a lot of people can say that.
โอเคเราต้องการจะคุยฉันต้องการจะคุย ฉันต้องการคุย โอเคมันต้องการจะคุยกับเราเราก็ต้องใจเย็นคุยกับมันเราเป็นพ่อพระ ตัวเอกเราต้องพ่อพระตามแบบฉบับของ คนไทย ชอบอะไรที่มัน ชมพูชมพู เราต้องตามชอนกลับมาให้ได้และไอ้ขวดนี่แหละที่มันขโมยลูกเราไป ลูกอาจจะอยู่กับมันก็ได้ใครจะไปรู้ อีอี โอ้ยเยส โอ้เยสโอ้เยส เปิดประตูให้หมดเผื่อจะมีทางหนีทีไร่ให้มันเรียบร้อย เรดเวย์ไม่เอา มีที่นอนไหมเนี่ย โอเคมึง
Okay.
ทำได้โอเค
You win. I'm just up ahead.
สินของกูต้อง เราจะเริ่มคุยกัน
My synths are standing down.
โอเคเราเจอตัวมันแล้ว เราเจอประตูนี้ไปเราจะเจอแคลล็อกแล้ว แต่ว่าเราจะคุยกับมันนะเราจะ
Let's talk.
ไม่ค่อยฆ่ามันเราจะไม่สู้กับมัน ถ้า มันยิงเราก่อนเราจะตอบโต้มันกลับ เราจะไม่ยิงมันก่อนถึงว่ามันจะขโมยลูกเราไปก็ตาม เราต้องเป็นคนที่อดทน แต่ขอนอนก่อนง่วง สัก3 ชั่วโมงนอนไม่เต็มอิ่ม โอเค ใช้ลูกซอง ยาพร้อมเจ็ตพร้อม อ้าวอะไรเนี่ย เอาออกไป เมื่อกี้เก็บอะไรมา ไม่รู้ โคตรหนักนะตั้ง3 อันนะ หนักตั้ง3กิโล รู้ได้ไงว่า3กิโล เงินใช้ไม่ได้ เอ้า ในโลกของ Fallout นี่เงินไม่มีค่านอกจากฝาขวดน้ำ ผมใช้ลูกซองอยู่นี่ว่า เราจะใช้ Combat Rifle จะเข้าไปจัดการกับมัน เราจะต้องตามหาลูกชายของเราให้ได้ ขอกินยานี่
Most resilient man in the Commonwealth.
เยอะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะคุยเราจะคุยเราจะคุย
Funny.
อย่าใจเย็นใจเย็น
I thought I had that honor.
You murdering, kidnapping psychopath.
ลูกกูคืนมา ไอ้ขโมยลูกเอาลูก กูคืนมา
Give me my son!
เดี๋ยวนี้
Give me Sean! Now!
Right to it then, huh?
ใจเย็นเด้อพวก โอเคใจเย็น
Okay. Fine. Your son Sean.
ลูกของคุณน่ะ ไอ้ชอนน่ะ
Great kid.
มันเป็นเด็กที่ดี นะ
A little older than you may have expected. But I'm guessing you figured that out by now.
ตอนนี้ มันไม่อยู่ที่กูแล้วแหละ
But if you're hoping for a happy reunion,
แต่ว่านะ เราสามารถ
ain't gonna happen, pal.
มึงต้องการจะลูกกูคืนก็จริง
Your boy's not here.
โอเค แต่ไม่ใช่ที่นี่ บอกกูมาว่าที่ไหน
Tell me where he is, damn it.
Fine.
ไอสัตว์บอกกูมา โอเค
I guess you've earned that much. Sean's in a good place,
ชามาอยู่ ที่ที่ดีกว่านี้แล้ว
where he's safe and comfortable and loved.
ที่ที่มันปลอดภัย
The place he calls home.
มันเรียกที่นั่นว่า